บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ รองศาสตราจารย์ดรสุภชัยตั้งวงศาลผู้สร้างพระไตรปิฎกฉบับคอมพิวเตอร์ รองศาสตราจารย์ดรสุภชัยตั้งวงศาลคือหนึ่งในอดีตนักเรียนทุนอานันทมหิดลที่ได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอกในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ณประเทศสหรัฐอเมริกา
ผมกลับมาก็ได้ทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นปีที่ สี่สิบ ก็ได้พัฒนาตัวระบบงานคอมพิวเตอร์อยู่หลายระบบรวมทั้งโปรแกรมอีกผมว่า ยี่สิบ กว่าโปรแกรมนะครับที่ผมพัฒนาขึ้น
รองศาสตราจารย์ดรสุภชัยตั้งวงศาลได้สร้างผลงานที่ทรงคุณค่ายิ่งนั่นคือผลงานพระไตรปิฎกฉบับคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาพระไตรปิฎกและอรรถกถาตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชวโรกาสรัชมังคลาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้รับรางวัลมากมาย
เรื่องของพระไตรปิฎกก็คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะนำแล้วก็ศึกษาค้นคว้าอาจารย์ก็เอาเข้าคอมพิวเตอร์อย่างแผ่นในนี้เนี่ยแทนตัวหนังสือนะครับเกือบสองร้อยเล่มนะครับนะผมก็คิดค้นวิธีการแล้วก็พัฒนาตัวโปรแกรมเนี่ยให้สืบค้นนะครับตัวนี้ได้ง่ายที่สำคัญคือถูกต้องครบถ้วน
ปัจจุบันพระไตรปิฎกฉบับคอมพิวเตอร์เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในแวดวงพระพุทธศาสนาถือได้ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคน
คือขอให้ตั้งใจอย่างจริงจังแล้วก็ทำงานเต็มที่นะผมว่า ประสบผลอย่างแน่นอนนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึกรองศาสตราจารย์ดรสุภชัยตั้งวงศาลผู้สร้างพระไตรปิฎกฉบับคอมพิวเตอร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน